สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้เจอกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำจ้ะ บ้านแม่คนมือบอนฝนตกนะจ๊ะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยอาจจะครึ้มๆหน่อยนะจ๊ะ เพราะแดดไม่มีเลยจ้ะ เนี่ยเสียงฟ้าหึมหึมหึมมาจ้ะ วันนี้เราก็มีกล้วยไม้มาจัดจำหน่ายอีกแล้วนะจ๊ะ มีมากมายหลายชนิดจ้ะ ใครสนใจก็สแกน QR code กันตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ ใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะ มา อย่าพูดเยอะ เดี๋ยวฝนมันจะมาอีกจ้ะ
QR code สั่งเบอร์ใหม่เป็นเบอร์แม่โบ
เบอร์อะไรจ๊ะ
เบอร์สั่งแม่โบบอกแม่จ๋า
เบอร์ที่สั่งคือ
เปลี่ยนเบอร์เพราะว่าเดี๋ยวให้แม่โบเป็นคนรับลูกค้าแทนแล้วตอนนี้
อ๋อบ้านคนมือบอนเขา จะมีปัญหาก็เกี่ยวกับการทำงานเนาะเพราะว่าช่วงเวลาทำงานรับโทรศัพท์ลูกค้าอาจจะมีปัญหานิดหน่อยจ้ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแอดมินเมียคนมือบอนจ้ะ อ่ะขอเบอร์เลย
เดี๋ยวขึ้นมา
065 059 0502 เดี๋ยวจะขึ้นให้ที่จอเลยนะจ๊ะ
ขึ้นมามุมจอ QR code ก็เพิ่มไลน์ได้เหมือนกัน
QR code ก็เพิ่มไลน์ได้นะจ๊ะ เบอร์เพิ่มไลน์ได้ไหม
ได้
เบอร์ก็เพิ่มไลน์ได้นะจ๊ะ ถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นเพิ่มได้เลยจ้ะ เอามา เดี๋ยวฝนตกอีกจ้ะ มาเจอกับช้างน้อยๆกันก่อนจ้ะ ช้างนิ้วนะจ๊ะ ช้างนิ้ว ช้างการ์ตูนจ้ะ ช้างการ์ตูน นี่25 บาทนะจ๊ะ ช้างการ์ตูน25 บาทจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ เป็นช้างตัวหนึ่งที่หายากนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีอยู่ชมพูบานเย็นจ้ะ ชมพูบานเย็นนี่สวยสวยจ้ะ ถ้าออกดอกแล้วโอ้โหขายดิบขายดีจ้ะ ชมพูบานเย็นนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นชมพูม่วง คือบลูเราเองนะเนาะ เป็นชมพูม่วงจ้ะที่เขาเรียกกันจ้ะ20 บาทนะจ๊ะ20 บาทจ้ะ มีการ์ตูนอย่างเดียวเนาะที่เป็น25 บาทจ้ะ อันนี้เป็น
บานเย็น
ชมพูบานเย็น โอ้ อันนี้เป็นกระบู
ไป
โอ้พลายบู อันนี้เป็นพลายบู อันนี้เป็นพลายบูนะจ๊ะ อันนี้เป็นชมพูบานเย็นจ้ะ เหลืออยู่ไม่กี่กระถางแล้วเนาะ ชมพูบานเย็นจ้ะ20 บาทนะจ๊ะ อ่ะ มาเรามาเจอกับตัวนี้เลยจ้ะ เจอช้างแล้วต้องมาเจอกับม้ามั้งเนาะ มา โอ้โห งวดนี้แม่คนมือบอนมีม้าจัดจำหน่ายนะจ๊ะ นี่ ม้าวิ่งจ้ะ ม้าวิ่งจะมีดอกอยู่สองสีนะจ๊ะ จะมีสี เขาเรียกสีอะไรเนี่ย ชมพูกับขาวนะจ๊ะขาวเขาก็จะเป็นปากม่วงเนาะสวยมากเลยจ้ะแล้วดูฟอร์มกอจ้ะเขาเป็นไม้ป่าเนาะไม้ป่าจ้ะนี่สวยจ้ะ3 ต้นนะ3 ต้นเป็นฟอร์มกอทุกกระถางเลยนะจ๊ะแม่คนมือบอนขอบอกนะทุกกระถางจะเป็นฟอร์มกอหมดเลยจ้ะ นี่โหดูกระถางนี้นี่ขี้อวดอีกแล้วแม่คนมือบอนเห็นไหมนี่นี่นี่ไม่รู้กี่ต้นเลยจ้ะกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะในราคา150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะฟอร์มกอต้นใหญ่ๆดอกสวยๆเลยจ้ะ มาเรามาเจอกับตัวนี้จ้ะอันนี้จะเป็น กุหลาบโกกิจ้ะกุหลาบโกกิจะมีอยู่2ราคานะจ๊ะ อันที่มีดอกแล้วเห็นไหมจ๊ะช่อดอกโผล่มาแล้วเนาะได้ชื่นชมดอกกันแล้วจ้ะปีนี้อันนี้ยังไม่มีดอกนะจ๊ะจะอยู่ที่120 บาทนะจ๊ะที่มีช่อดอกแล้วคือ150 บาทจ้ะถ้าใครสนใจตัวไหนก็บอกได้เลยนะจ๊ะว่าจะเอาดอกไม่ดอกนะจ๊ะ กุหลาบโกกิบอกราคากันไปแล้วเนาะมาทางนี้ตะกล้องมนมาหน่อยฝนมันจะตกหำใส่หัวจ้ะ อันนี้จะเป็นเขาแกะชมพู
เห็นชมพูไปแล้ว ตัวนี้ไปแล้ว
อันนี้ไปแล้วนั่น มีลูกค้าจองจ้ะ เขาแกะนะจ๊ะเหลือกระถางเดียวเนาะเขาแกะชมพูจ้ะ100 บาทเท่านั้นเนาะเหลือแค่กระถางเดียวไซส์ใหญ่นะจ๊ะไซส์ใหญ่แม่คนมือบอนขอบอกเลยจ้ะ ไซส์ใหญ่มากเลยเนาะ100 บาทเท่านั้นจ้ะแล้วก็จะมี อันนี้จ้ะ เข็มญี่ปุ่นผสมเขาแกะจะมีอยู่สองสีเนาะจะมีสีขาวเขาจะเรียกว่าเผือกเนาะแล้วก็จะมีขาวชมพูอยู่สองสีนะจ๊ะฟอร์มกอทุกต้นนะจ๊ะนี่เป็นกอแตกพวกนี้เขาจะแตกกอไวแตกกอง่ายออกดอกทั้งปีนะจ๊ะ120
สองสี
บาทจ้ะ อ้าว100 เดียวอีกแล้วนั่นบาทคนมือบอนยืนกำกับอยู่บอก100 เดียวเอา100 เดียวก็100 เดียว อันนี้จะเป็นเอื้องผึ้งจ้ะโอ้โหนี่ ความใหญ่ความอลังเห็นไหมจ๊ะอลังปังเวอร์อย่างนี้เลยเนาะใหญ่มากเลยนะจ๊ะเอื้องผึ้งจ้ะ120 บาทนะจ๊ะเหลืออยู่แค่3ไม้เองนะจ๊ะเหลืออยู่แค่3ไม้เนาะ อันนี้จะเป็น เหลืองจันทบูรณ์จ้ะเหลืองจันทบูรณ์ ไม้อมตะเนาะขายดีของสวนเราเลยจ้ะ หายไปไม่ได้จ้ะหายไปลูกค้าต้องถามจ้ะเหลืองจันทบูรณ์นะจ๊ะกอใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ120 บาทเท่านั้นเนาะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ไม้นะจ๊ะ ใครสนใจก็สั่งได้เนาะใกล้จะถึงฤดูออกดอกของเขาแล้วนะจ๊ะเหลืองจันทบูรณ์จ้ะ
ค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็สั่งที่ไลน์ใหม่ได้เลยนะ
สั่งได้เลยจ้ะลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าสั่งที่
โบ
ลายใหม่จ้ะเมียบาสคนมือบอนชื่อโบนะจ๊ะบ้านนี้ตระกูลบอนะจ๊ะแม่คนบอนเขาบอกแล้วโม้ให้ฟังอีกแล้ว แม่คนบอนชื่อบน บาสโบไหมตระกูลบอจ้าอันนี้มาเข้าเรื่องกล้วยต้นไม้กันก่อนเนาะอันนี้คือเฟิร์นปานามานะจ๊ะเฟิร์นปานามาจ้ะเหลืออยู่แค่3ไม้เท่านั้นจ้ะ150 บาทเท่านั้นจ้ะใครสนใจก็สั่งได้เนาะ ดูเล็กๆนี่เหมือนจะไม่สวยนะจ๊ะแต่พอใหญ่ขึ้นมาแล้วจะหลงในความสวยของเขาจ้ะ ตัวนี้จะเป็น ไม้ตัวใหม่จ้ะไม้ตัวใหม่เป็นไม้ที่หายากนะจ๊ะในท้องตลาดยังไม่มีจ้ะจะมีอยู่ที่บ้านบาสคนมือบอนนี่นะจ๊ะ เขาเป็นลูกผสมระหว่าง สายหลวงนะจ๊ะกับข้างสั้นหกตาเป็นลูกผสมนะจ๊ะระหว่างสายหลวงกับข้างสั้นหกตาเขามีชื่อว่า เนเตอร์หกตานะจ๊ะ ยังไม่มีในท้องตลาดมากนะจ๊ะจะมีอยู่ที่บ้านแม่คนมือบอนบาสคนมือบอนเนี่ยนะจ๊ะตามท้องตลาดยังหาไม่ได้นะจ๊ะ เนสเตอร์หกตานะจ๊ะในราคา150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะใครยังไม่มีต้องรีบจับจองจ้ะแม่ครูบอลการันตีได้เลยจ้ะลูกค้ายังไม่มีแน่นอนจ้ะ150 บาทเท่านั้นจ้ะต้องรีบเก็บนะจ๊ะต้องรีบเก็บจ้ะ มาทางนี้เลยจ้ะนี่เต็มเต็มเลยนะจ๊ะดอกสวยๆเลยจ้ะโดนฝนลงซะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ โดนฝนลง แล้วเราก็มาเจอกับ
ใช่อันนั้นใช่
อันนี้ โอ้ยเชือกเขียวอะไรวะเชือกเขียว ล่องแร่งสายรวงนะจ๊ะร่องแร่งสายรวงนี่ต้นใหญ่ ที่เขาชื่อล่องแร่งก็คงจะเป็นเนี่ยจ้ะสายของเขายาวยาวมากมากเลยจ้ะล่องแร่งสายหลวงจ้ะ120 บาทเท่านั้นเนาะ120 บาทจ้ะ แล้วก็ไอ้เชือกม่วงนี่ เชือกม่วงนี่เหลืออยู่ไม้เดียว โอโน่นะจ๊ะโอ้ยโอโน่เหลือแค่ไม้เดียวจ้ะนี่ พุ่มอย่างนี้เลยเห็นไหมจ๊ะพุ่มสวยๆเลยจ้ะสายธรรมชาติสายอนาคตเนาะสายอนาคตจ้ะพึบพับอย่างนี้เลยเนาะ120 บาทนะจ๊ะ120 บาทจ้ะเชือกเขียวมาแล้วหมดแล้ว อันนี้จะเป็นอุยตายแล้วยังเหลืออยู่จ้านี่ซันเซ็ตอินทจักรจ้ะ ขายดีมากจ้ะแล้วออกดอกเก่งออกดอกทั้งปีนะจ๊ะแล้วดอกหอมหอมกว่าช้างนะจ๊ะหอมจริงๆจ้ะแล้วสวยจริงๆจ้ะ150 บาทเหลือแค่ไม้เดียวนะจ๊ะใครสนใจรีบสั่งเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นช้างน้าวเผือกจ้ะช้างน้าวเผือกเห็นไหมนี่ตะเกียงห้อยลงเลงลงเลงนี่จ้ะตะเกียงเยอะมากเลยจ้ะช้างน้าวเผือกนะจ๊ะ130 บาทจ้ะเหลืออยู่แค่สองไม้จ้ะเหลือแค่สองไม้นะจ๊ะ โอ้โห บิ๊กบึ้มจ้ะพี่บิ๊กบึ้ม อันนี้จะเป็นช้างแดงนะจ๊ะ ช้างแดงไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ บิ๊กบึ้มอย่างนี้เลยเนาะ ในราคา 800 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ 800 บาทจ้ะ โอ้โห นี่ชามไม้ตัวนี้ ขั้นต่ำระดับ 10 ปีนะจ๊ะ ดูก้านดอกได้เลยจ้ะ 800 บาทเท่านั้นจ้ะ อันนี้จะเป็น ช้างผสมบางกอกซันเซ็ตจ้ะ โอ้โห ช้างก็สวยแล้วเนาะ บางกอกก็สวย แล้ว อยากจะรู้จังละดอกออกมานี่จะสวยขนาดไหน ถ้าลูกค้าอยากรู้ซื้อไปจ้ะ เพราะแม่คนมือบอนรู้แล้วว่าเขาสวยมากๆ แล้วหอมด้วยนะจ๊ะ ช้างผสมบางกอกซันเซ็ตนะจ๊ะ 800 บาทเหมือนกันเนาะ มีอยู่สองต้นนะจ๊ะ มีสองต้นจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวมีโปรลดอีกเลยจ้ะ โห แต่ต้นนี้ใหญ่มากเลยนี่ บังแม่คนมือบอนมิดเลยเห็นไหมจ๊ะ 800 บาทเนาะต้นนี้ ดอกเขาสวยจริงๆนะจ๊ะ สวยมากเลยแหละ ต้นนี้บ้านคนบอนบอกเล็กหน่อยจ้ะ เล็กหน่อย ช้างผสมบางกอกซันเซ็ตนะจ๊ะ 700 บาทเนาะต้นนี้เหลือ 700 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ใครสนใจสั่งได้จ้ะ ถ้ายังไงก็โทรมาคุยกับบาสคนมือบอนได้จ้ะ เรื่องถนนราคาจ้ะคุยกันได้ บาสเป็นคนที่คุยไม่ยากจ้ะคุยไม่ยากเนาะเอามา เรามาเจอกับแคทริยาเลยตากล้องมาทางนี้เลยจ้ะมาทางนี้ ตากล้องมาทางนี้จ้ะอันนี้คือแคทริยาโอ้โหกอใหญ่มากจ้ะใหญ่จริง ๆ นี่เอาไปใส่กระถาง6 นิ้วก็ได้เลยนะจ๊ะไปเปลี่ยนกระถางกันได้เลยนะจ๊ะใหญ่มากเลยจ้ะวังน้ำเขียวนะจ๊ะวังน้ำเขียวกอใหญ่จริงๆจ้ะแล้วต้นใหญ่อย่างนี้เลยเนาะบ้านเขาจะมีอยู่โปรโมชั่นของเขาคือ ซื้อครบเซตนะจ๊ะครบเซตครบเซตนี่จะมีอยู่แปดสีแปดชนิดนะจ๊ะถ้าใครสนใจสั่งแบบครบแปดกระถางเอาว่างั้นเถอะ ครบแปดกระถางอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะจ๊ะถ้าไม่ครบแปดกระถางจะอยู่ที่กระถางละ120 บาทนะจ๊ะบางทีบางคนอาจจะไม่ชอบสีนี้ ฉันชอบสีนี้มาก ฉันเอาตัวนี้สามสีนู่นสองสีมาผสมกันรวมกันแล้วได้แปดกระถาง100 บาทจ้ะได้กระถางละ100 บาทนะจ๊ะอ่ะทางนี้มาเจอวังน้ำเขียวก็มาเจอกระท้องสุกมั้งสิท้องสุกก็ไม่ยอมแพ้วังน้ำเขียวจ้ะนี่ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะใหญ่ๆเลยเนาะท้องสุกนะจ๊ะแคทริยาท้องสุกจ้ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปดอกให้ดูเนาะเดี๋ยวบ้านเขาจะขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะอันนี้จะเป็น Pink Diamond จ้ะ Pink Diamond นี่เป็นตัวใหม่นะจ๊ะแล้วหายากมากเลยนะจ๊ะสีนี้หายากจ้ะแล้วสวยมากเลยนะจ๊ะ Pink Diamond จ้ะใกล้ออกดอกเลยจ้ะใกล้มากมากเลยจ้ะ มาเจอกับอีกหนึ่งชนิดเนาะอีกหนึ่งสี อีกหนึ่งยี่ห้อ เดี๋ยว นั่น กระถางเดียวไม่หยิบหยิบมันสองกระถาง นี่ อันนี้จะมีชื่อว่า ซุนเยี่ย ซุนเยี่ยนะจ๊ะ นี่ใหญ่มากจ้ะใหญ่มากไปเปลี่ยนกระถาง6 นิ้วกันได้เลยนะจ๊ะแม่คุณบอลขอแนะนำเนาะใครมีกาบมะพร้าวมีถ่านเปลี่ยนได้เลยจ้ะใส่กระถาง6 นิ้วจ้ะแล้วจะใหญ่แล้วดอกเขาจะสวยมากเลยจ้ะเป็นแคทที่ต้นใหญ่เนาะแล้วดอกเขาจะสวยมากเลยจ้ะอันนี้จะเป็นเพลินพิษนะจ๊ะเพลินพิษนี่ดูความใหญ่ของเขาเนาะสูงใบหนา ใบไม่มีตำหนิสักนิดเดียวเห็นไหมจ๊ะนี่ทอเอ้ยเพลินพิษจ้ะเพลินพิษเนาะซื้อกันให้ครบเซตนะจ๊ะครบ8ต้นจะอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะจ๊ะอ้าวมาทางนี้แม่เมียคนมือบอนมาทางนี้ ตามมาเอาแคทให้จบก่อนเนาะเอาแคทให้จบ แล้วค่อยไปถ่ายอย่างอื่นจ้ะมันจะได้ขึ้นรูปดอกเป็นเซตๆเนาะอันนี้จะเป็นเฮซองจ้ะเฮซองนี่สวยมากเฮซองนี่ก็สวย ดอกเขาสวยมากเลยจ้ะเฮซองจ้ะนี่ไม่รู้กี่ต้นจ้ะตก6-7ต้นนะจ๊ะต่อกระถางหนึ่งอันนี้จะเป็นพิงแอมเพชจ้ะพิงเอ็มเพชเนี่ยเป็นยี่ห้อเดียวที่แม่คนมือบอนเรียกไม่ถนัดจ้ะนี่พิงเอ็มเพชนะจ๊ะนี่สวยๆเลยจ้ะกอใหญ่ๆสวยๆรากเดินดีนะจ๊ะโอ้โหนี่โชว์เห็นไหมจ๊ะดูรากรากเดินอย่างนี้เลยจ้ะรากสวย อันนี้มีชื่อว่า White Diamond จ้ะ White Diamond นี่สวยๆเลยนะจ๊ะ White Diamond จ้ะอ้าวจบแล้วจ้ะจบแล้วคือแคทริยาจบแล้วนะจ๊ะเหลือ อันนี้จะเป็นแวนด้าชุลีจ้ะแวนด้าชุลีโอ้โหฟอร์มกอใหญ่ๆนี่เห็นไหมจ๊ะกระถางนี้4ต้นนะจ๊ะ4ต้นนี่กระถางนี้เห็นไหมจ๊ะใครสนใจใครชอบสั่งได้เลยนะจ๊ะถ้าหมดแล้วหมดเลยเนาะหมดแล้วหมดเลยจ้ะใหญ่ๆอย่างนี้จ้ะจากราคา180 บาทเท่านั้นเนาะ180 บาทจ้ะเวลาแพ็คอย่างนี้หายห่วงจ้ะเหนื่อยมากจ้ะแวนด้าชุรีนะจ๊ะฟอร์มกอใหญ่ๆเลยเนาะอันนี้จะมีชื่อว่า รุ่งกะมลนะจ๊ะรุ่งกะมลจ้ะ ราคาเท่าไหร่นะรุ่งกมลเนี่ย 120 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ 120 บาทจ้ะ เมื่อ EP ที่แล้วบาสคนมือบอนเขาจะบอกราคาผิดไปเนาะ บอกไป 150 บาท แม่ก็ยังนึกค้านในใจ แต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะจ๊ะ แค่ 120 บาทจ้ะ รุ่งกมลนะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ สวยๆ อย่างนี้เลยจ้ะ แล้วดอกส้มสวยสวยงามจริงๆจ้ะ รุ่งกมลนะจ๊ะ อันนี้จะเป็น โห จะเอาลงได้ไหมละ น้ำก็หยดใส่หัวแม่คนมือบอนจ้ะ ฝนเพิ่งตกไปเนาะ นี่ เข็มม่วงใต้ผสมเวียดนามจ้ะ เข็มม่วงใต้ผสมเวียดนามจะเป็นฟอร์มกอนะจ๊ะ ขึ้นนี่แตกกอธรรมชาติออกมาแล้วนะจ๊ะ ออกดอกเก่งนะจ๊ะ เป็นไม้ที่ออกดอกเก่งมากเลยจ้ะ ในราคา 150 บาทนะจ๊ะ 150 บาทจ้ะ นี่ตัวนี้ แม่คนมือบอนขอแนะนำนะจ๊ะ แนะนำเลยจ้ะ เขาจะสวยมากนะจ๊ะ เขามีชื่อภาษาไอ้นั่นว่ายังไงก็ไม่รู้ แม่คนมือบอนเรียกว่า หัวกระเทียมจ้ะ แต่เขามีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าเอนไซเคียนะจ๊ะ นี่ ถ้ากอใหญ่เขาจะแตกกอ ต้นเขาจะใหญ่แล้วสูง แล้วดอกเขาจะสวยมากเลยนะจ๊ะ ดอกเขาจะออกสีม่วงสวยมากเลยจ้ะ นี่แม่คนมือบอนขอเสนอนะจ๊ะ สวยจริงๆจ้ะ ต้องรีบซื้อกันตั้งแต่ต้นเล็กๆ ราคาจะย่อมเยานะจ๊ะ 120 บาทนะจ๊ะ ถ้าใหญ่แล้วราคาเขาก็จะใหญ่ตามต้นเนาะ เอามาตรงนี้ เดี๋ยวตรงนู้นเราค่อยไป เอาเดินเส้นนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือซันเซ็ตอะไรนะ ลอเรนเซียเนี่ย ภาษาอังกฤษแล้วจะกระตุกทุกที ไม่ถนัดจ้ะ ซันเซ็ตลอเรนเซียจ้ะ เหลือแค่กระถางเดียวจ้ะ เหลือแค่กระถางเดียว ใครสนใจรีบสั่งนะจ๊ะ รีบสั่งเลยจ้ะ สวยมากจ้ะ 150 บาทเท่านั้นจ้ะ 150 บาทจ้ะ อันนี้คือหวายฟิลิปปินส์ หวายฟิลิปปินส์ เป็นไม้ใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่แล้วสูง สูงแล้วดอกเขาสวยมากเลยจ้ะ ตอนนี้ต้นเล็กราคาก็ยังย่อมเยานะจ๊ะ ใครสนใจรีบสั่งนะจ๊ะ ดอกเขาสีแดงสวยจริงๆนะจ๊ะ 150 บาทเท่านั้นจ้ะ เหลือแค่สองกระถางนะจ๊ะ เหลือแค่สองกระถางจ้ะ อันนี้จะเป็น โอ้โห กระถาง 6 นิ้วต้องรอนะจ๊ะ ต้องรอ ใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะ เห็นไหม เลยกระถางออกมาไม่ใช่น้อยเลยจ้ะ นี่ สายเสิร์ชนะจ๊ะ สายเสิร์ชจ้ะ 150 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ราคาย่อมเยาจ้ะ 150 บาทเท่านั้นเนาะ สายเสิร์ชจ้ะ ไปเปลี่ยนกระถาง 6 นิ้วเลยจ้ะ ใหญ่มากเลยจ้ะ ใหญ่มาก มาทางนี้จ้ะ โอ้โห อันนี้หมดไปแล้วจ้ะ อันนี้หมดไปแล้ว อะไรวะ ไอเรสชมพู โอ้โห หมดไปแล้ว มาทางนี้จ้ะมาทางนี้ เอาตากล้องไปทางนี้ ตากล้องเดินไปนี้ตากล้องกลัวลื่นจ้ะเพราะฝนเพิ่งตกเนาะเดินย่องใหญ่เลยจ้ะ นี่ เหลือสองไม้จ้ะเหลือแค่สองไม้จ้ะ กุหลาบเหลืองโคราชผสมเวียดนามนะจ๊ะนี่ กอใหญ่ๆต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะเกาะขอนสวยจริงๆจ้ะ เกาะขอนสวยมากจ้ะสวยกว่าอยู่ในกระถางอีกเนาะเกาะขอนสวยจ้ะ120 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ กุหลาบเหลืองโคราชผสมเวียดนามจ้ะ เขาแกะบลูเขาแกะบู นี่ ใหญ่อย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่แทงช่อดอกมานี่แล้วจ้ะแทงช่อดอกมานี่อีกช่อหนึ่งนี่กำลังจะบานเนาะยังตุ่มอยู่จ้ะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเนาะหาที่ไหนไม่ได้เนาะใหญ่แบบนี้ได้ราคาแค่150 บาทจ้ะใครสนใจก็รีบสั่งซื้อเก็บเอาไว้นะจ๊ะใหญ่จริงๆนะจ๊ะ แล้วเขาออกดอกเก่งมากเนาะแม่คนบอนยังแปลกใจ ร้อยเขาโรยไปแล้วเนี่ยเขาแทงดอกขึ้นมาใหม่เนาะแทงช่อขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่ช่อนึงเห็นไหมจ๊ะนี่แทงปิ่มออกมานี่ช่องเลยจ้ะนี่รอยเขาโรยไปแล้วนะจ๊ะยังแปลกใจเขาอยู่ว่าเอ๊ะเขาทำไมออกดอกเก่งจังเลยจ้ะเขาแกะบลูจ้ะนี่ขี้อวดอีกแล้วตากล้อง นี่เห็นไหมจ๊ะสามช่อนะจ๊ะนี่เห็นไหมออกดอกเก่งจริงๆจ้ะเขาแกะบูชุดนี้แม่คนบอนยังแปลกใจจ้ะนี่อันนี้สองช่อจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเห็นไหม สวยจริงๆจ้ะนี่ อันนี้อีกนี่อ่ะแม่คนบอนให้ดูฝั่งนี้นะจ๊ะฝั่งนี้มีสองนะจ๊ะสามนี่นะแม่คนบอนนับให้ดูจ้ะขี้อวดจ้ะแม่คนบอนชอบขี้อวด สี่จ้ะ ห้าหกเห็นไหมจ๊ะหกช่อกระถางนี้หกช่อจ้ะแล้วกระถางพวกนี้กำลังแทงช่อดอกนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนะจ๊ะเริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้วจ้ะ ตากล้องยังมองไม่เห็นจ้ะแทงช่อดอกเลยนะจ๊ะ150 บาทจ้ะ สนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ สวยจริงๆจ้ะ อันนี้จะเป็นเข็มแสดนี่ดูกอเห็นไหมแม่คนบอนจะนับให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นนะจ๊ะนี่ช่อนี้หกต้นจ้ะอันนี้ก็ประมาณสี่ห้านะจ๊ะ150 บาทจ้ะเข็มแสดนะจ๊ะ ราคานี้หาไม่ได้เลยจ้ะเห็นดอกนี้ไหม นี่ต้นเนี้ย เป็นต้นที่แม่บอนเอาออกมาจ้ะคือเอามาให้เขาดูดอกเฉยๆนะจ๊ะนี่ดอกอยู่กับเรานานมากจ้ะยังไม่ยอมโรยลาเลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเข็ม เข็มแดงสาคิดจ้ะเข็มแดงสาคิดฟอร์มกอนะจ๊ะ ประมาณ4ต้นนะจ๊ะเข็มแดงสาคิดนี่เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่กับตัวเนาะดอกเขาจะออกดอกทั้งปีนะจ๊ะแล้วดอกเขาจะใหญ่แล้วแดงสวยทนมากเลยจ้ะเข็มแดงสาคิดนะจ๊ะ130 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ130 บาทจ้ะ เป็นฟอร์มกอทุกกระถางนะจ๊ะทุกกระถางไม่ใช่หยิบเอามาให้ดูเฉพาะนั่นจ้ะนี่ตากล้องถ่ายได้เลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ฟอร์มกอทั้งนั้นเลยนะจ๊ะกอธรรมชาติแตกเต็มเลยนี่เห็นการดอกไหมจ๊ะออกดอกทั้งปีจ้ะเข็มแดงสาคิดดอกเขาจะทนมากเลยจ้ะ ดอกเขาจะทนนี่สวยจริงๆเห็นไหมจ๊ะแล้วดอกเขาจะใหญ่มากเลยจ้ะ130 บาทนะจ๊ะ มอน เอื้องคำตาดำจ้ะเอื้องคำตาดำเหลืออยู่แค่สองกระถางนะจ๊ะเอื้องคำตาดำแท้แท้จ้ะไม่ได้ผสมอะไรเลยเนาะ นี่เอื้องคำตาดำแท้แท้นะจ๊ะ150 บาทจ้ะเหลืออยู่แค่สองกระถางเท่านั้นจ้ะอ่ะมาทางนี้จะเป็น ลูกเทสจ้ะลูกเทส โอ้โดนฝน โดนฝน นี่จ้ะเหลืออยู่แค่สี่กระถางเนาะลูกเทสจ้ะอันนี้จะปากแดงเนาะนี่ปากแดงจ้ะเอาตากล้องมาดูใกล้ๆนี่จ้ะนี่ปากแดงนะจ๊ะ ดอกจะเป็นสี เหลืองปากแดงจ้ะอันนี้จะเป็นปากม่วงนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ถ่ายดูอย่างนี้นะจ๊ะนี่เป็นปากม่วงเนาะ ต้นนี้เอาไปรุ้นจ้ะ ถ้าใครชอบเป็นสายรุ้นเอาไปรุ้นนะจ๊ะยังตุ่มอยู่เนาะ120 บาทเท่านั้นจ้ะ แล้วอันนี้จะเป็นเข็มแดงป่านะจ๊ะอันนี้คือแดงป่าจ้ะนี่ อันนี้แดงป่าฟอร์มกออย่างนี้เลยจ้ะ แดงป่านี่ดอกเขาก็จะทนจ้ะออกดอกเก่งจ้ะแต่ดอกเขาจะไม่ใหญ่เหมือนเข็มแดงสาคิดเนาะแต่ดอกเขาสวยจ้ะเข็มแดงป่านะจ๊ะ150 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเข็ม ชมพูจ้ะเข็ม ชมพูเป็นเข็มป่านะจ๊ะนี่ กอใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะไปถอดออกจากกระถางก็ได้นะจ๊ะถ้าใครไม่ชอบในทรงกระถางเอาไปแปะไม้แบบนี้จ้ะบ้านใครไม่มีไม้สั่งบ้านแม่คนมือบอนไปจ้ะมีไม้จัดจำหน่ายอยู่นะจ๊ะนี่ เข็มชมพูนะจ๊ะเป็นเข็มป่านะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวแขวนก่อนเนาะ อ่ะโอ้โห ตายแล้วเหลือแค่สองต้นจ้ะเหลือแค่สองต้นเนาะตายแล้วจะต้องเข้าสวนเอามาใหม่เลยจ้ะช้างหนาวนะเอ้ยช้างหนาวหางช้างเผือกจ้ะหางช้างเผือก นี่ใหญ่ๆแตกกอนี่เห็นไหมจ๊ะแตกกอมาแล้วจ้ะ200 บาทเท่านั้นนะจ๊ะหางช้างเผือกจ้ะ200 บาทเท่านั้นจ้ะ มาทางนี้จ้ะตากล้องมา อันนี้จะเป็น หนวดพราหมณ์จ้ะหนวดพราหมณ์หนวดพราหมณ์หนวดพราหมณ์ชมพูกับเผือกเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นชมพูนะจ๊ะจะเป็นชมพู130 บาทนะจ๊ะอันนี้จะเป็นเผือกจ้ะนี่จะขึ้นรูปดอกให้ดูจ้ะดอกสวยมากแล้วหอมมากเลยจ้ะ150 บาทจ้ะหนวดพราหมณ์เผือกจ้ะ แขวนถึงไหมล่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่ง อ่ะมาทางนี้จ้ะ แมงไหมจ้ะแมงไหม แมงไหมโอ้โหโดนฝนชุ่มฉ่ำดีจังเลยจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยแมงไหมนะจ๊ะ100 เดียวจ้ะ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะแมงไหมจ้ะเอาไปห้อยหน้าบ้านสวยมากเลยนะจ๊ะเขาจะออกดอกเป็นสีเหลืองเนาะออกดอกเป็นสีเหลือง ดอกเขาจะคล้ายๆดอกพิกุลแม่คนบอนเขาบอกไว้เลยดอกเขาจะมันเหมือนกับดอกพิกุลจ้ะ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะแมงไหมจ้ะ อันนี้จะเป็นสิงโตนักกล้ามไต้นะจ๊ะสิงโตนักกล้ามไต้จ้ะบาสคนมวลบอกว่า100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสิงโตนักกล้ามไต้จ้ะ ระวังนะ ระวังนะตากล้องแฉะนะตรงเนี้ย อ่ะมาทางนี้มาทางนี้เดินอ้อมก็ได้ ตากล้องกลัวลื่นจ้ะย่องใหญ่เลยจ้ะ อันนี้ก็สิงโตนะจ๊ะสิงโตหนวดเหลืองจ้ะสิงโตหนวดเหลืองเวลาเขาออกดอกจ้ะดอกเขาจะเหลือง รอบเลยจ้ะดอกเขาจะเหลืองรอบต้นแทบจะมองไม่เห็นใบเลยนะจ๊ะ สิงโตหนวดเหลืองจ้ะ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ100 บาทเท่านั้นเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโอ้ เมื่อเช้าแม่คนบอนก็มาถากหญ้าเนาะหญ้าดินมันก็เลยซุย ฝนมาตกซ้ำอีกหญ้าที่ถากไว้จะตายเปล่าไม่รู้นี่นะจ๊ะนี่ แวนด้าใบร่องจ้ะจะมีอยู่3สีเนาะจะมีสีบานเย็นมีขาวเขียวมีชมพูชมพูเขียวหรือชมพูขาวนะ ชมพูเขียวเนาะเนี่ยจำเริ่มเก่งแล้วแม่คนบอนเริ่มเก่งนะจ๊ะเริ่มจำได้แล้วเนาะ3สีนะจ๊ะถ้าใครซื้อครบ3สีนี้หรือครบ3กระถางฉันไม่ชอบสีนี้แต่ฉันจะเอาสีนี้3กระถางได้ไหมได้จ้ะในราคากระถางละ90 บาทจ้ะถ้าซื้อ1กระถาง2กระถางก็อยู่ที่ราคา100 บาทนะจ๊ะ อ่ะมาทางนี้จ้ะ มาปิดคลิปกันตรงไม้เนาะยังไม่ได้ขายไม้จ้ะโอ้ ไม้ไหมจ๊ะนี่ไม้เป็นไม้สักนะจ๊ะรวดแข็งแรงเราทำให้อย่างดีเลยเห็นไหมจ๊ะ15 บาทเท่านั้นนะจ๊ะซื้อเอาไป นี่สั่งปั๊บแปะเข้าไปอย่างนี้เลยจ้ะไม้หนึ่งจะแปะได้ถึง2กระถางนะจ๊ะไม้หนึ่งแปะได้2กระถางจ้ะถ้าเป็นพวกไม้ใหญ่ๆอย่างงู้นพวกเข็มพวกอะไรไม้ใหญ่ๆก็แปะเลยแล้วก็ผูกเอาลวดผูกนะจ๊ะไม่งั้นก็ใช้เชือกผูกติดเลยจ้ะทนไม่ผุง่ายนะจ๊ะเพราะว่าเป็นไม้สักจากแค่15 บาทเท่านั้นนะจ๊ะใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ ใกล้หมดเลยจ้ะใกล้หมดแล้ว จ้ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเลยเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงมุมจอเนาะแม่คนบอนก็ยังจำไม่ได้จ้ะจำได้แต่เบอร์ของบ้านคนมือบอนเนาะเบอร์เมียคนมือบอนยังจำไม่ได้จ้ะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงมุมจอนะจ๊ะ ค่าจัดส่งของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทนะจ๊ะแบบเหมาเหมาเลยจ้ะ ถ้าโอนก็60 บาทจ้ะเหมาเช่นกันเนาะไม่มีบวกเพิ่มจ้ะว่าสั่ง10ต้นแล้วเท่านี้ต่อไปจะต้องบวกบวกบวกไม่มีนะจ๊ะเราเหมาในราคาเดียวกันเลยจ้ะจ้ะวันนี้แม่คนมือบอนก็ฝากเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า